สบายดีตอนนี้ก็กำลังตื่นแต่นอนตื่นแต่นอนก็เลยสิไปตลาดอ่าสีมงคเคิงก็ไปตลาดเดินสิพาไปตลาดเดินมัน้เดอสิไปหาสื่อของกินมาไหว้เนาะไปหาสื่อของกินมาเห็ดกินไหว้เนาะเดินมินิสิพาไปตลาดเด้อไะทุกคนไปตลาดน้ำกันตอนนี้ก็ยังไปขึ้นรถตอนนี้ก็ยังไปขึ้นรถเนาะยางไปถ่ายรถ I'm <laughs> ถามนาวฉิบซนสิบซะเราถาลดุดยดินีิปั๊บมาไปแล้วหลอบหนึ่งไปประมาณสองโมงแล้วที่นี่ตลาดมั่นบอท่านเปิดเพราะว่าเป็นตลาดนัดเนาะตลาดว่าท่านเปิดกับซิปอีก ตอนรีหอตลาดแล้วก็สื่อคล้องกันเด้อเพราะว่าสิเาสื่อและจะเผามื่อนะเดี๋ยวไปเผากันอยู่เพื่อนเด้อแต่ดีกก็มาเผาเพื่อนเลยนะดไว้ชิ้ไข่เด็ดบึกเขือเด็บกพริกเด็บึกแขกเด็ดาเด็กล้วยเด็ดขนม สมดับประเด็ใบวลรผ้าใบกะเพราจะใดดมตาลปี๊ดจะได้ผสมผสมทอดนะ กะทิเฮ็ดเฮ็ดแกงเพชรเช็ดแกงเพชรหมูแล,ล้วก็ขวามูสซับเส้นไม้ส้มถาเบิร์เด้อครั้งแรกได้เช็ดแกงเพชรนี่ได้สินหมูเนาะบ่ได้เดินบ่ได้ย่างแล้วก็ได้อาบบพริกจีแล้วก็ปลาทูปลาทูจีเนาะ สิเผ yup. ็ดต <To> ้มแจ้ว <laughs> ส so ุดท้ายนี่กระไรย่างมัดพรมดิ๊กี้ปุ๊บสิ่งที่วุ้ยยิ่งขาดว่าใดเดี๋ยวถามเบิ้งเด้อว่าหน้าตาสิออกมาแบบใดเดี๋ยวถามเบิ้งเด้อนี่คือครั้งแรกเฮ็ดแกงเผ็ดเนาะเดี๋ยวถามเบิ้งเด้อพี่น้องอันนี้ก็เตรียมแล้วเนาะอันนี้เป็นแบบเขือซอยเนาะเขือซอยสีดำกระดา มี่เป็นมผิดที่ผาแดงเนาะแล้วก็เป็นมูนนนมีนคือิดแกงเนาะแเงใส่แกล้งกันไปวางผ้าเน็มเนาะมาเดี๋ยวมาเบ่งเลยเนาะ าเาใส่ลงไปตามด้วยใบกิมูดใส่ลงไปเป็นอันเสร็จสิ้น <c oughs> เ็สอาหารไทยทั้งแบบแกะเ็สหมูอ่ะนี่เด้อพี่น้องแล้วแล้วแกะเค็เต่อไปยังเลื่มพัดกระเพราบัดนี้บนี้แล้วเนาะแกะเคสหม,มู แล้วแล้วพี่นอ้องแล้วแล้วมาเด้อมากินขาวดำกัน <Okay. S 1> นี่แกงปลานี่ใส่กองไหวใส่กองหล่อชิใส่ตู้เย็นไหวนะ mm hmm. ไหวกินมือนาสินะเพราะว่าบอยากไปตลาดไลอเด้อใ mm hmm. ส่กองแล้วก็แบงใส่ถ้วย้น้ำเนาะแบงใส่ถ้วย้น้ำช mm hmm. ่วงนี้ก็โควิดแหละนะ mm hmm. พี่นอ้องจงว่าเวลาได้ยุดงานกะเพ็ดข้งกินใ mm hmm. ส่ตู้เย็นไหว เธอโบยอยากไปตลาดไล่เธออันนี้ก็พัดกระเพ้าหมูสับใส่หน่อไม่สมเนาะอันนี้ใส่กองไหวคือกันเนาะแกบอกใส่ตัวเย็นไหวคือกันแกบอกกับพี่น้องอนี่ก็ใส่ตัวเย็นไหวกินเมือหนาคือนะกันเนาะกระแบงแบงใส่ถั่วยนี่เนาะแบงใส่ถั่วกินแล้วก็อันนี้คือปนปลาทูเด้อปนปลาทูคิดอยาก กนประทู่นี่ผสมทอดผสมซุกแป้งแล้วก็ทอดนะมาเด้อมากินข้าวน้ำกันบันนี้พี่น้องพอโตกินข้าวกันเด้อพี่น้องสบายดีบ๊ายบาย